สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับอ้อมสวย และนี่คือใกล้บ้า หลังรู้ว่าไขมันในเลือดสูงค่ะ เหมือนที่เขาพูดไว้ไม่มีผิดค่ะ เวลาเราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างฝนตกค่ะ และนี่คือกำลังจะเดินไปออกกำลังกายที่สวนหลวงรเก้านะ เพราะว่าอย่างที่คลิปเมื่อเช้าบอก จริงๆหมอเตือนเรื่องไขมันในเลือดมานานแล้ว ฉันก็แบบโอเคโอเคค่ะจะแบบเออนู่นนี่นั่นนะแต่สุดท้ายใช้ชีวิตไปเรื่อยจนเนี้ยคือหมอก็เตือนปกติ แต่ว่าครั้งเนี้ยหมอส่งยาลดไขมันในเลือดมาให้ฉันกินด้วย แสดงว่ามันต้องมีอะไร concern มากๆแล้วหมอถึงขั้นส่งยามาให้อ้อมันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะเธอเธอจะต้องจริงจังกับเรื่องนี้ได้แล้วนะ เพราะว่าถึงขั้นต้องกินยา แสดงว่ามันซีเรียสมากๆค่ะดิฉันก็เลยว่าโอเคงั้นดิฉันจะมาออกกำลังกายแล้วกัน แต่เป็นที่สวนหลวงนะคะ เพราะว่าสารภาพตามตรงว่าก็ไม่มีงบในการไปแบบสถานออกกำลังกายที่ต้องเสียตังค์ <laughs> และอีกอย่างหนึ่งเวลาฉันคิดว่าอุ๊ยเดี๋ยวฉันจะสมัครพอพอแค่คิดนะ อันนี้แค่คิดนะ ฉันก็จินตนาการแล้วว่าโอเค ฉันจะต้องมีเสื้อ ฉันจะต้องมีกางเกงเอ้รองเท้ารองเท้าอาจจะต้องซื้อใหม่ คือมันมีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะมากเลย ฉันก็เลยแบบ <laughs> เป็นข้ออ้างของตัวเองว่าแบบเออยังมาก่อนแล้วกันเรื่องออกกำลังกายอันเนี้ยก็เลยคิดว่าแบบโอเค ฉันจะต้องจริงจังแล้วเพราะฉะนั้นฉันเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆ ไม่ต้องเสียตังค์มาก ใส่ทุกอย่างที่มีเสื้อพละของออฟฟิศกางเกงที่ซื้อเตรียมไว้ออกกำลังกายนานแล้ว แต่ยังไม่ได้ใช้สักที แล้วก็รองเท้าที่ตั้งใจซื้อมาออกกำลังกาย แต่ก็ไม่ได้ใส่สักทีจนมันเก่าแล้วจะขาดแล้ว ก็เลยโอเคมาเริ่มสักทีต้องเริ่มก่อนไม่งั้นไม่ได้เริ่มสักทีค่ะ นี้ถึงสวนหลวงรเก้าแล้วค่ะแต่ไม่ ฉันจะไม่มองร้านไอติม ฉันจะเดินเข้าสวน ฉันจะไม่มองร้านไอติม นี้เข้ามาก่อนเวลาคนจะได้น้อยๆค่ะสิบบาทค่ะ นี่สวนหลวง นี้ทุกคนฉันจะมาออกกำลังกายโซนนี้ โซนเครื่องเล่นฟิตเนสค่ะ มาเริ่มเบาๆเริ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน มาทุกคนเริ่มเบาๆเริ่มด้วยเครื่องนี้ก่อนค่ะห้าร้อยครั้ง ไปโอเคครบห้าร้อยละ ไปอันต่อไปไปไหนดี ปั่นจักรยานน้ำแล้วกัน นี้ปั่นจักรยานอันนี้แล้วกันจะได้ตีน้ำด้วยบำบัดน้ำเสียนะคะ มา ได้สุขภาพด้วยรักโลกด้วยค่ะ โอ้ยเธอสาหัสเหมือนกันนะเธอเครื่องเนี้ยคือตอนแรกฉันเล่นอันนู้นมันปั่นสบายไปฉันก็เลยมาอันที่มันยากๆหน่อยเหนื่อยจริงๆค่ะ มาเบาๆอันนี้ หมดแรงเหมือนกันนะเมื่อกี้ ตาลอยเหมือนกันนะเพิ่งจะครึ่งชั่วโมง แต่อันนี้ มาจักรยานต่อ จักรยานธรรมดาค่ะ โอเค ครบแล้วห้าร้อยโอ้ยเหงื่อออก มามาลองอันนี้แล้วกัน เธอมันแปลกๆอ่ะ เธออันนี้มันแปลกๆอ่ะ เปลี่ยนอันดีกว่า มามาลองอันนี้ดีกว่า มา ได้อยู่ลุย สิบนาทีสุดท้ายแล้วมาเล่นอันนี้ต่อดีกว่า ปิดท้ายนะ เบาๆ เก้าแปด เก้าเก้า ห้าร้อย โอ้หนึ่งชั่วโมงพอดี เหนื่อยมาก ป่ะไปเครื่องสเตทตัวกันก่อนดีกว่าเครื่องยืดตัวนี่ มา โอ้ยยกขาไม่ไหว ยกขาแทบไม่ขึ้น อุ้ยเออ มันนวดหลังด้วยเธอ อุ้ยเส้นตึงมากเออเออดีจังเลย เออดีจังเลย อุ้ยเธอเครื่องนี้ดีจังเลยอ่ะ เหมือนนวดคอบ่าไหล่ กดจุดไปในตัว นี่ไงมันมีลูกกลมๆเหมือนกดจุดไปในตัวนี่แนะนำเครื่องนี้เลย มันมีลูกๆเนี้ยมันคอยนวดกดจุดไปในตัวดีมาก เธอใครคอบ่าไหล่ตึงแนะนำเครื่องนี้เลย มาทุกคนหาที่นั่งพักก่อนค่ะเออรู้สึกดีเหมือนกันน่ะเกือบตายจากปั่นจักรยานน้ำนั่นแหละเหนื่อยมากหาที่นั่งพักก่อนค่ะ ออกกำลังกายกันค่ะทุกคนนี่ เธอออกกำลังกายแล้วอะคือแบบรู้สึกหุ่นดีขึ้นมาเลยอะ <chuckles> อาจจะหลอกตัวเองแต่ว่าแบบ รู้สึกกระชับรู้สึก firm รู้สึกดีจริงๆค่ะ ไปออกกำลังกายกันค่ะ